โอ้ตัวดำเมี่ยมเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องดาวอาบน้ำเตรียมตัว จะไปใส่บาตรแล้วนะคะ ตัวดำเมี่ยมเลย พอ FC ถามมาจุดอันเป็นปาล์มนั่นน้องเศร้าไป เดี๋ยวให้ FC เบิ่งก่อน โอ้ย ก็เริ่มจางลงแล้วมันเป็นเพราะน้องถืองาไหมบ่พอ นี่แหม่เป็นปาล์มดำๆนั่นที่เบิ่งเมื่อวานกับ FC น่ะแหม่
มามาไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ย
เออไปยังนั่นไปยังนั่นพี่นะกินอยู่ในพายแม่พี่ดาว ไปแล้วไปแล้ว พี่นะกินอยู่ในย่ามแม่เอาพอย่ามไปรอเบิ่ง ไปใส่เนาะเอาเร็วๆเร็วๆสิน้ำลูกไป สิไปใส่นั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วผมได้กินตุตุอยู่แถวนี้ ผมว่ามีกล้วย สวัสดีค่ะคุณพี่ชวนพิษ สวัสดีค่ะคุณพี่ก้าวโหมาแต่เช้าเลยเอ้าไปแล้วพี่น้องรัดทั้งพี่ รัดทั้งพี่ จะแอ <laughs> จะแอหาเสบียงเสบียงอยู่ใกล้ๆย่างอ้อมซะบกย่างไก่เลยเนาะ เอ้ยป่นแต่เสบียง พี่น้องเอ้ย คือบอกว่าแม่สีพี่อเล็กแม่ว่อนได้นี่น่ะ ดาวหาไม่เจอเดินไปตั้งไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูก
ครับด้วย
ครับ
บ่เอา
เอายกง่วงไหมลูก
ยกง่วงยกง่วง สวยไม่เอาสวย
เออ
สวัสดีตอนเช้ามาได้ไหมมาเดี๋ยว เฮ้ย
เหรอต้องเรียกว่าป้าใช่ไหมอ๋อขอโทษค่ะหนูไม่รู้ว่าป้าชวนพิษนี่คือป้าต้อยขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
เอ๊ะครับสวยๆก่อนว่ะ เบิ้ลครับ
เออเออเออ
สวัสดีเหมือนสายัน
สายยันใส่หัวดักแดกเลย
เอาเฮ้ยเออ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  โอ้มีตังค์แล้วผมบอก
ใส่ มึงมีตังกับพี่หลงมีความสุขคักนอพุ่น เออ เอาสวัสดีครับครับหล่อๆนะครับ โอ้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 จำได้แล้วจำได้แล้วท่านี้ท่านี้โอ้โห
เอาเต้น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 เฮ้ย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  เออ เอาเต้นกันเต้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 นเออ เฮ้ย
โอ้ขอกิน <laughs> รู้ไหมว่าตอนนี้ผมท้องว่างผมต้องขอกินอย่างเดียว
ดีใจหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามก่อนหนึ่งเฮ้ยหนึ่ง เฮ้ย หนึ่งเลย เฮ้ย ใส่มาเฮ้ยช่วยเอา
ไอ้ยา <laughs> ลูกไก่ <laughs> เกียบล่ม อุ้ยฝ่าแต่น้ำแนวกินนะลูกเอ้ย
ครับช่วย ครับเฮ้ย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  เฮ้ยเสียง
โอ้อย่าให้พ่อเลินลืมดูไอ้รอยจ้ำๆของน้องดาวนะแม่วอน เอาเบิ้งให้ FC แน่มันคือจำอีหยัง มาน้องดาวหันมาให้พ่อมาดู คงไม่ได้ไปเป็นเด็กวัดนะคะพี่ลีดูขยะยังไม่ได้เก็บเลย แล้ววันนี้เพื่อนๆก็จะมาทำงานด้วย
เอา
ก็คงไม่ได้ไปนะคะ
กระดิ่งมีอยู่เจียนเนี่ย
กระดิ่ง
มันเอาออกไปที่มันเพียนรีวันเดียว
เอาให้เพิ่นหมู่ว่านนั่นเด เอาส่งเพิ่นหมู่ว่านเพิ่นมาหับเอาเองอันนึงอันเด
ใช่ มันอยู่อันนั้นอยู่นั่นต้องยิงตายบ่
แม่นอยู่ทั้งหิ้งพระอีกอันนึงก็สิเตรียมส่งเพิ่นเด
มันหนักเลย
ไหนมี โอ้ยน้องดาวจะถือไหวไหมพ่อลองชั่งน้ำหนักดูสิ น้องดาวถือไหวไหม FC บา นี่แหละจังค่อยแม่นดาวตัวจริงมือว่านน่ะ ดาวน่ะซีเรียสให้พ่อไปจีบสาวอันเซลบ่ฮู้จักมา ก็เลยหงุดหงิดโมโหหิว
โอ้ย ไปซีชีบัสซีประตูเนาะ
เออไปจีบผู้สาวเลย
เออ
ปัดเธอ
เอา
เอาเบิ่งให้ FC แน่เป็นห้อยจำๆนั่นมันเป็นห้อยถืออีหยังฟังพุ่นมันอยู่ฟังพุ่น
เฮ้ย
นี่แบบนี้ล่ะพ่อนี่ คือเป็นห้อยอีหยังแมนเวลามันถือน้ำนะมันเห็นชัดไงแต่ถ้าบ่ถือน้ำ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะนี่ บ่เจ็บบ่เจ็บ
เอ้ย
เป็นห้อยถืองาใหม่ยางใหม่แม่นบ่
เอาถือ เดี๋ยวมึงพี่เอา
เป็นห้อยถือยางใหม่แม่นบ่
เออ
อ๋อ
เอา เก็บเอา
ไอเราก็นึกว่าเขาเป็นอะไรที่ไหนได้
เอาเก็บ
พอเพิ่นว่าเป็นอันห้อยอันเขานอนทับยางใหม่ไหมคะ
เดี๋ยว มันไม่มีอันนี้
อะไร
ไม่กินมันเอา
หน้าอย่างนี้ลีอัดจีบสาว
เก็บ
แม่พี่ลี่ว่ะ
เก็บมา ถือ
อุ้ยหนักแล้ววะพอ
บน
เดี๋ยว
ถือไว้ เอา
โอ
ถือไว้ครับถือไว้บน
้ถือไว้ถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้แต่ใส่บาตรอย่าวาง
บนนี่ เก็บ เก็บนี่บนตุ้ง
มายังมาเลยมา โอ้
เก็บถือนี่ นี่บนเก็บ
น้องดาวคือบ่เจ็บขยะจากของวานี่เต็มอยู่
บน
บ่เก็บเลย
บน
รอแต่แม่เก็บเว้ย
บน ตุ้ง ตุ้งไว้มันมาหนักเว้ยบน
ถือบ่หนักดอกลูกบ่หนักบ่หนักซ้ำแนวกินโตดอกถือ
ตุ้ง บนนะ บนนี่บนน้ำลายไหลไหมบน มาจะไปนั่งเก้าอี้ไหนมา
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อไก่ย่างให้วันนี้นะคะพี่อเล็กเมื่อวานหนูไม่มีเวลาไปเด้อทั้ง FC มาทั้ง
บน สูงนี่นี่นี่ บน สูง บนอุ้ยอุ้ย มาหยอกกันยังอยู่นี่
ขายผลไม้พ่อน้องดาวก็ไม่อยู่หนูอยู่ดูน้องดาวนะคะเดี๋ยววันนี้หนูไปซื้อให้เด้อพี่อเล็กสำหรับไก่ย่าง
บน โอ้ยเอา
พี่หลงนะคะ
บน เอ้ย
โอ้ยมีตังกะหลงนี่กับโพดอีหลีได้เนาะ
บน สูง
สูงสูงสูง
บน
สูงสูง โอ้ยเบิงเบิงเบิง
บน
ถือสูงสูง
บนบน โอ้ยมันติดเปื้อนของอาจารย์บน สูง สูงไปสูงสูงถือเลยมันมาหนักตรงเว้ยบน เอ๊ะ เอ๊ะ
มีตังกะหลงกับโพดเนาะ
บนสูงบนบน บนเออ
หืมเสียงเพิ่น
เอาฟังไว้
เหมือนหนักมากเนาะเพิ่นว่า แม่นกับเพิ่นเฮ็ดท่าคือเพิ่นหนักแห้งๆนี่ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูสิลองถือเบิ่งเด้อมันหนักบ่เด้อ
เอา
มันบ่ได้หนักหยังเด้ค่ะนี่ มันมีนม3กล่อง แล้วก็มีมาม่าแล้วก็แอปเปิ้ลไหมค่ะแล้วก็ขนมหวาน
โอ้ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไว้มา มาเอาคิดมาเห็นแม่ขอโทษแม่วัน
ได้ถือก็ได้
ถนนถนน
บอก
ถนนคนมานั่นหันหน้ามา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ เอาเดี๋ยวไป เอาไปยืนนี่เอาเห็นเจ้ายืนเห็นบ่ เอาเอา เอาครับ เอาเห็นบ่เห็นเจ้าบ่จะลง เอา นี่นะพี่จะได้เห็นเจ้ามาเอาดอกไม้ให้แม่มา ขอโทษแม่ครับเสียงด้วย ครับ
ลาบ่ได้ตั้งใจลาชนซื่อๆลาบ่ได้ตั้งใจ
เอา
ชนซื่อๆลาโมโหหิวน้ำ
เอาขึ้นเอาขึ้นมา
เสียงเพิ่นน่ะจับแน่ก็บ่ได้อีอี ตอนนี้เราก็รอพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ยังไม่มาเลย
ดาวเก็บดอกไม้ให้แม่เสียแล้วคนนึง เอากล้วยเข้าปากเอาแตงเข้าปาก มันพระอาจารย์มาตี
ยังไม่มา ยังไม่มาเลยค่ะ
เอาลอง ทำมันว่าอาจารย์มาหนูต้องกราบไหว้เวลาอาจารย์มาเอากราบ เอาลงครับช่วย ครับนอนลง เอาเร็วเร็วเร็วนอนลง เอาลง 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 อาจารย์มาเอาลงครับ ครับช่วย ครับครับครับ ครับครับ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยนอนกลางถนนรถเข้ามา
เฮ้ยกูเจ้า
รถเขาสิเหยียบ รถมา น้องดาวก็จะนอนเฉยเลย งั้นเดี๋ยวขออนุญาตออกจากไลฟ์สด เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อเลย ขอบคุณค่ะ